ยิ่งใกล้จบเนี่ยความเข้มข้นเนี่ยมันก็ยิ่งมากขึ้นนะความสัมพันธ์ของอี้เดียวก็จะเป็นอะไรที่ที่พัฒนามากขึ้นเยอะมากๆครับใช่ใช่ไม่ใช่
อืม เออ สรุปรักเขาไหม
รักสิครับ
แล้วสรุปนอกใจเขาไหม
ไม่เคยนอกใจ
เออ
ไม่เคยมีอยู่ในหัวจริงๆนะแบบในหัว
เออ
แม้ตั้งแต่แบบบางวันไม่นอนไม่หลับอ่ะสะสมมันมีคนสะสมมันมีคนแก้ตัวอยู่มากเลยมามามาเอาพูดมาเลย
บางวันที่เฮียอี้นอนไม่หลับอ่ะเพราะเฮียอี้อ่ะนอกจากฝันถึงเสือแล้วอ่ะก็ฝันถึงคนเดียวตลอด
โอเค อ่ะ ครับ โอ้
แล้วทำไมเราถึงคิดว่าเขาจะนอกใจเรานะ
ใช่
ครับก็ก็เพราะว่าแบบช่วงหลังๆเขาทำงานหนักไงเราไปเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเราก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ไงว่าเป็นน้องสาว
ผู้หญิง เออ
อ่
เขาก็
อืม
า
คิดมากไปหมด
เฮียอี้ก็คือแม็กแม็กก็จะเป็นเฮียอี้ตลอดไปครับ
คือเรานัดกับนัดกับคนเดียวก็คือเราเราอยู่ด้วยกันมานานมากๆแล้วไงครับก็
เออ เออ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
จุดติดตัวละครนี้ง่ายเหมือนกัน
เอ้าเอ้า
จุติพูดอะไรนะ
จุดติดจุดติด
จุดติดจุดติดจุด
จุติอ๋อ
จุดติด
ติดจุด
นึกว่าจุติคือตุยแล้วมาเกิดใหม่นะหนู
อ๋ออย่า ยังครับยัง
ถึงคนเดียวจะมีแค่คนเดียวก็เหมือนเฮียอี้ที่ก็มีแค่คนเดียวเหมือนกัน
เฮ้ย
เออ
เฮียอี้มีแค่คนเดียวหรือเฮียอี้มีคนเนี้ย
เฮียอี้มีคนเดียวคนเดียวไม่ใช่คนเดียวไหมยังมกนะคนเดียวคนเดียวต้อง
เออ
อ
เออ
เขียนสองรอบ
ืม
คนเดียวแค่คนเดียว
ใช่